สวัสดีครับผมแล็กนะครับจากช่อง Lake Monopod นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบปัญหาที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาในช่องนะครับก็คือว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับใช้กล้อง Fuji อยู่นะครับแล้วปรากฏว่ามีตัวลูกกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเรากดฟังก์ชันใช้งานการเซตค่าต่างๆไม่ได้เลยนะครับเช่นนะครับการเซต white balance นะครับผมจะลองเซต white balance ดูนะครับ ก็ยังรูปกุญแจก็ยังขึ้นมานะครับว่า on อยู่นะครับแล้วก็การตั้งเวลานะครับการถ่ายต่างๆหรือว่าการ ถ่ายเป็นหรือว่าการถ่ายต่อเนื่องนะครับนี่ครับพวกนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ บ่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะกดปุ่มไปโดนครับก็คือปุ่มล็อกนั่นเองครับทีนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาในการ off นะครับการ off ของการล็อกตัวฟังก์ชันตัวกล้องทีนี้เราจะมาแก้ไขปัญหา ของตัวกล้องนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาของ ตัวล็อกฟังก์ชันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับ คำว่าเมนูหรือว่าโอเคนะครับกดค้างไว้นะครับจนกว่าตัวลูกกุญแจจะขึ้นว่า off นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับตัวกุญแจขึ้นว่า off นะครับทีนี้เราจะมาทดสอบในการใช้งานปุ่มฟังก์ชันต่างๆครับหลังจากที่เรา เผลอกดไปโดนครับปุ่มล็อกตัวฟังก์ชันนั่นเองครับเรามาดูกันครับว่าตอนนี้ตัวกุญแจหายไปแล้วนะครับเราจะสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ไหมครับผมจะลองไปที่กด white balance ดูนะครับเปลี่ยนพวกเซตค่า white balance ดูนะครับปึ๊บ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับโอเคนี้ก็มาดูฝั่งพวกการตั้งเวลาครับนี่ครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผม แค่นี้เราก็สามารถใช้งานตัวกล้องได้แล้วนะครับใครที่เผลอกดไปโดนครับวิธีการปลดล็อกหรือว่า off ตัวฟังก์ชันล็อกการใช้งานก็ง่ายๆนะครับก็คือให้เรากดเมนูค้างไว้นะครับนี่เราก็จะสามารถใช้กล้องได้ตามปกตินะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาในเรื่องการใช้งานกล้องอะไรนะครับก็ถามเข้ามาได้นะครับผมจะพยายามหาวิธีมาแก้ไขให้นะครับโอเคครับ สำหรับช่อง Lake Monopod นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ